สวัสดีครับอ่ามื้อนี้ก็ทีมงานบ่าวหัวหยองนะครับอิเซกิและแมสซีย์ เฟอร์กูซันนะครับก็ได้มาลงสาธิตนะครับอยู่ที่อำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานีเฮานะครับมื้อนี้ได้อ่าทีมงานบ่าวหัวหยองก็ได้เอาอ่าแมสซี่นะครับห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับอ่ามาฉุดลากนะครับอ่าผาน offset นะครับผมจานยี่สิบสี่จานนะครับตัวนี้อ่าเป็นอ่าเครื่อง ร้อยสองแรงม้านะครับมาฉุดลากให้พี่น้องทางหนองแสงได้เบิ่งได้ชมกันนะครับว่าความร้อนของรถเฮานี่มันที่ขึ้นบ่นะครับอ่ามื้อนี้ก็ตตอนนี้ทางลูกค้าก็ได้ทดสอบขึ้นลองทดทดสอบเองนะครับว่าก็ได้เบิ่งพร้อมว่าความร้อนมันที่ขึ้นบ่ความร้อนคงที่บ่นะครับอ่าท่านไหนอยู่ใกล้นะครับอำเภอหนองแสงอ่าตำบลนาดีนะครับก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับอ่าไปบ่ฮอดมาบ่ถึงก็ทักมาหาทีมงานบ่าวหัวหยองได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด นะครับอ่าเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าให้เขามาชมผลงานกันว่าความร้อนมันที่ขึ้นบ่นะครับผม อ่าตอนนี้เดินรอบอยู่ที่พันหานะครับอ่าเกียร์อยู่ที่ไฮสองนะครับก็ถ้าเร็วกว่านี้นะผมว่าจังได้ก็ตับแตกแค่นะครับ <laughs> อ่ามันก้อนก็เจ้าพึ่งขุดมันใหม่ๆนะครับก้อนก้อนก้อนดินมันแข็งนะครับผมอ่า อย่าลืมนะพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับก็ไปบุฮอดมาบ่ถึงก็ทักมาหาทีมงานบ่าวหัวยองได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด นะครับผมเอาเป็นว่าเฮามาเบิ่งกันนะครับว่าไอ้แมสซี่นะครับห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์เครื่องร้อยสองแรงม้าจะฉุดลาก ผาน offset ได้บ่นะครับผมโอ้หนักเด้อพี่น้องเด้อบ่ธรรมดาผานตัวนี้ครับผม อ่า ลากได้ปกติครับผม อ่าอย่าลืมนะพี่น้องท่านไหนสนใจอยากได้ มาไว้ใส่งานสักคันก็ทักมาหาทีมงานบ่าวหัวยองได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวยองขอฝากไว้สวัสดีครับ